นี่ใส่อันนี้ลงไป ฟองเต้าหู้ เหมือนซักผ้าเลย พอเสร็จแล้วเราก็ เอามาจุ่มจิ้มน้ำจิ้มซุ่ม เอา มาอีพะละ สายผัก ช่วงนั้นกินอะไรนะ เราเลือกผัก จิ้มไปเลยจ้ะ ใบเขียว ใบม่วง5 บาท ชู สายผักอยู่แล้วเรา เอานี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า เขียว ผักเต็มหม้อเลย ผักบุ้งด้วยดิ ฉันไม่ค่อยชอบก้านเท่าไหร่ชอบอันนี้ <laughs> นี่มันสายผักชัดๆ อันนี้สุกยังเนาะ กำลังมา สูตรประธานเหมา คนโคราชเขารู้กัน เป็นภูเก็ต น่ากินมากรู้สึกภูเก็ต กับหมูนะจ๊ะ หมูนุ่มมาก อันนี้ก็ต้องจัด เอากระติก นี่ก็ได้ แข็ง เดือดปุดๆเลยกุ้ง ผักสุกแล้วผัก นี่รสชาติประธานเหมา อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ เขาปรุงให้แล้ว แล้วก็มีน้ำจิ้มงา น้ำจิ้มประธาน ขิมนี่หว่า เออ พูดน้ำจิ้มประธานเหมาตั้งนาน น้ำพริกเผาเสฉวน อันนี้น้ำมันงา ซีอิ๊ว น้ำจิ้มแจ่ว พอนสึก็มี ก็มีน้ำ เดี๋ยวเราจะลอง ชิมซะหน่อย พอนสึอ๋อ จิ้มแจ่ว อ๋อนี่อีก ชอบมาก อันนี้ก็ชอบ <laughs> เลิฟผัก อันนี้น้ำจิ้มงา อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว แจ่วอร่อย อันนี้พอนสึ ตอนนี้เท่านี้แล้ว หยิบสะบัด นี่เรา ตรงกลางหน่อย แผ่นยาวมาก ไหนล่ะคน แผ่นยาวจริง แล้วก็เขาจิ้มกับเนี้ย เพราะว่าเนี่ยน้ำจิ้ม หม่าล่า สุดยอด เราก็กินได้นะ กินให้กิน มีใบไม้ด้วย มื้อนี้กินมังสวิรัติ